ปิดตำนาน 11 ปี นายด่านถ้ำจิ้งจอกแคสเปอร์ชไมเคิล ภาพที่สโมสรนีซสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศส ประกาศคว้าตัวแคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมทำเอาแฟนจิ้งจอกสยามสะเทือนใจไม่น้อย เพราะนี่คือผู้รักษาประตูที่อยู่คู่กับความสำเร็จของสโมสรมาโดยตลอด วันนี้กาบอลรวบรวมความทรงจำดีๆ ที่ชไมเคิลมอบให้กับทีมมาให้แฟนๆ ได้รับชม จากวันแรกที่แคสเปอร์เข้าสู่สโมสร ผ่านระยะเวลาที่ร่วมหัวจมท้ายกับทีม มาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นสู่ลีกสูงสุด เฝ้าเสาให้กับทัพจิ้งจอก ยาวนานต่อเนื่องถึง 11 ฤดูกาล ลงเล่นทุกรายการไปกว่า 479 นัด ทำสถิติมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของสโมสร จนกระทั่งพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ แม้ว่าแคสเปอร์ชไมเคิลจะเริ่มต้นอาชีพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เรื่องราวของเขาที่แฟนบอลจดจำได้มากที่สุด นั่นคือภาพที่สวมชุดเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามซื้อตัวชไมเคิลมาจากลีดยูไนเต็ดในปี 2011 ด้วยค่าตัว 1.6 ล้านยูโร ในสมัยที่ทีมยังเล่นอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพลีกรองของอังกฤษ ชไมเคิลช่วยให้ทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล 2013-2014 ด้วยการลงสนาม 46 เกม เสียไปเพียง 43 ประตู และเก็บคลีนชีตได้ถึง 18 นัด ฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกของชไมเคิลในสีเสื้อของเลสเตอร์ซิตี้แม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บมารบกวน แต่ชไมเคิลยังมีส่วนช่วยให้ทีมรอดพ้นการตกชั้น โดยการเก็บคลีนชีตในช่วงเวลาสำคัญ 3 จาก 4 เกมสุดท้ายของฤดูกาล ปีถัดมาคือปีที่เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรก และมันคือฤดูกาลที่ชไมเคิลไม่อาจลืมเลือน ชไมเคิลเฝ้าเสาครบทั้ง 38 เกมในลีก เสียไปเพียง 36 ประตู และเก็บคลีนชีตได้ถึง 16 นัด มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ทีมพุ่งชนความสำเร็จนี้ จากนั้นแม้จะมีสตาร์มากมายทยอยออกจากทีมไป หลากหลายนักเตะดังที่ทยอยเข้ามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นในทีม แต่ชไมเคิลยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง ผ่านกาลเวลายาวนานกว่า 10 ปี ด้วยสัญญาส่วนตัวของชไมเคิลที่เหลือกับทีมไปแค่ 1 ปี กับโอกาสในการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ ชไมเคิลเลือกที่จะเดินออกจากบ้านหลังเดิม ทิ้งไว้เพียงสถิติ 479 นัด กับอีก 147 คลีนชีตและความทรงจำที่ยอดเยี่ยม ผมรู้ว่าแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ให้ความเคารพผู้เล่นแบบแคสเปอร์เช่นเดียวกับเรา หลังจากความสำเร็จทั้งหลายที่เขาทำได้ และแฟนบอลเลสเตอร์จะร่วมกับผมเพื่ออวยพรให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในการก้าวต่อไปในอาชีพที่ฝรั่งเศสกับนีส นี่คือคำอำลาจากอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา เจ้าของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่ร่วมอวยพรให้ยอดนักเตะรายนี้ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ในอนาคต ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ